สบายดี สบายดีพี่น้อง สวนผัก สวนผัก
มึงก็ได้ถ่าย
ยายอ้วนนั่น
มึงบ่มีบุญวาสนาได้ดมสลิปเขาดอก
กำลังถ่าย กำลังอันนะ เอาฝุ่นใส่ผัก ครบอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ครบอาทิตย์หนึ่งงามบาดนี้ ยายอ้วนใส่ฝุ่นขี้ไก่ ผักหอมป้อมเพิ่นปลูกน้อยเดียวหนึ่งอีแม่
กินได้บ่หมากถั่วนี่วะ
ครบอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เป็นแนวใดบาดนี้ พี่ทางนี้ก็ได้ งามขนาดเลย ผักหอมแบ่งบ่มีบ่แม่ ปีนี้เป็นหยังคือบ่ปลูก ยายอ้วนกำลังใส่ฝุ่นมัน ใส่ฝุ่นผักพวกขี้ไก่
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ยายอ้วนใส่ฝุ่น
เออ แซ่บคือกันเนาะ หมากถั่วนี่ก็ กินหลายกูเมาอีกแล้วเนาะ
มีแต่ฝุ่นธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยผักบัวหัว ใส่ตั้งแต่ฝุ่นขี้งัวขี้ไก่ ขาเก็บแต่หัวมันบัด แต่ใบ
หลายพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ตัวนี้จะว่าทันใส่หว่านหยังลงบ่แม่ ทิตย์หนึ่งพี่น้อง ตอนนั้นมาหากับเป็นอันยอดกระแดเนาะพี่น้อง มาบาดนี้ งามเลย ใส่หลายกะตายยายอ้วน <laughs> มันเค็ม
เพราะว่ามันเป็นฝุ่น ฝุ่นอันนะ ฝุ่นขี้ไก่มันเค็ม เพราะว่าโห้ยขี้งัวไปมัน น้ำ
โอ้
ปลูกก็ผักบัวมันสิได้คั้นส้มขาย
คั้นส้ม
ผักบัวน้อยนี่พอมันคั้นส้มแซ่บเด้
นี่พี่น้อง ขึ้นเกิดขึ้นงามขนาดนั้น เป็นแถว เป็นแถว เป็นหนาน เป็นหนาน งาม ใส่หลายเค็ม ตายกุดจูดซะแม่
ใส่มันเค็ม ใส่ให้มันงาม
อิ่มท้อง โอ้ย
ตัวนี้เป็นผักชีไทยพี่น้อง นี่ผักหอมป้อม ผักชีไทย สิเป็นผักกาด อันนี้เด้แม่ ผักบุ้ง มีหลายผักอยู่
มีแต่หอมบั่วหลายกว่าหมู่ที่สุด
ปีนี้ปลูกผักบั่วหลายที่สุดพี่น้อง
ปลูกแต่ผักบั่วหัว
ผักบั่วหัวหลายกว่าหมู่ เพราะว่ามันคั้นส้มขายได้ คั้นส้มแซ่บ อุ้ย มดแดงไฟคือหลายแท้แม่
ไปกินหมก
แดงไฟหลาย แดงไฟกัดพี่น้อง ใส่ฝุ่น ฝุ่นกับฝุ่นขี้ไก่พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นพื้นบ้าน ขี้งัวกับขี้ไก่
ปีนี้ไก่เข้าบ่ได้ดอกพี่น้อง ผู้เฮ็ดฮั้วอย่างดีเลย เฮ็ดสูงอีก แต่ละปีบินเข้า
ใส่ตะหน่างติ ตะหน่างสั้น ใส่ตะหน่างยาว มึงมาอีกทิศหน้านี่ห้วย
ใบเปื่อยแล้วพี่น้อง อีกทิศหน้านี่
ใบมันคือเป็น
เนี่ย ไอ้จอบมาเห็นวานซืนนี่ ป๊าดโธ่ ผักเจ้ามันคือยาวไวแท้ ปลูกผักจนงามเลยมัน
จอบมา
มาเอาเท้ามันหักบ่ได้กับอีหลัง ป๊าดโธ่ สวนเราคือกัน มาเอาเท้าเหย ปกทองลงหนอง ลงไปหางมเท้า
ไผ
ทอง
ทองไส
ทองลูกพญากำเนี่ย มากับไอ้หลังจอบ เท้าเบิดก็มาเอาเท้าเนาะ แต่เก่านะยามนี่ได้กินอยู่ ปีนี้บ่มี
อ้วนปลูก น้ำก็น้ำได้พี่น้อง ปลาหนองบ่าวแพงปีนี้ไม่ต้องเบาเลยพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ขายได้แล้ว ผักบ่าวแพงนะ อาทิตย์เดียวเท่านั้น
โอ้ย อยากกินต้มไก่ได้ไหมเฒ่า ขายังไหมเฒ่า
ได้นี่เขาก็โทรมาซื้อไก่ จับก็ได้
ต้มไก่ซั่ว ต้มไก่คักๆ
ใส่ฝุ่นมัน แตกออกมาหลายขนาดพี่น้อง หัวเดียว หัวเดียวได้นี่ บ่แตกออกมาเป็นต้น <coughs> แตกออกมาหลาย อีกอาทิตย์หนึ่งผู้ใดต้องการผักนาบ่าวแพงเด้อพี่น้อง ยายอ้วนใส่ฝุ่นผัก เทิงขี้งัว เทิงขี้ไก่พี่น้องเอ้ย ลงนี่ บ่งามก็ให้มันฮู้ไป
ผักปลอดสารพิษเด้นี่พี่น้อง บ่ได้มีปุ๋ยมีหยัง มีแต่ขี้
โอ้ย เหม็นขี้ไก่เด้บาดนี้ ขี้ไก่ควันมาทางนี้ อันนี้ต้นหมากพริกพี่น้องนี่ กกหมากพริก
ต้นหมากพริกนี่ก็สิไปขอขี้หมูพันธุ์มาใส่
พี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้อง สบายดี สบายดี